สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาห้าบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งดูแบบไหนนะครับ ระหว่างเหรียญ ราคา สิบห้าบาทกับเหรียญราคาหนึ่งล้านบาทนะครับ ดูแบบไหนนะครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับ ที่จริงแล้วผมเคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีเพื่อนๆที่ยังดูไม่เข้าใจ ยังไม่รู้นะครับก็อาจจะดูคลิปไม่จบรีข้ามอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยดูคลิปไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาย้ำอีกทีนะครับ ถึงจะเคยทำคลิปไปบ่อยแล้วก็ ถ้ายังมีเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจ ก็จะมาย้ำอีกทีอีกรอบ เช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆที่ ศึกษาความรู้เรื่องเหรียญนะครับ หรือว่าหาเหรียญขายนะครับ ก็ชมคลิปให้จบด้วยนะครับจะได้เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับอย่ารีข้ามนะครับอย่าดูแค่ห้าวินาทีนะครับ คลิปผมนั้นใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อจะสงสัยอะไรก็ ส่งรูปมาสอบถาม นะครับก็สอบถามได้ฟรีๆนะครับยินดีตอบฟรีนะครับให้ความรู้ฟรีๆนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับมาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอก็คือเหรียญชนิดราคาห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ ถ้าเหรียญแบบปกติที่ราคาสิบห้าบาทก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่แพงนะครับถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับถ้าสภาพผ่านใช้แบบเหรียญในรูปนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับถ้าแบบพระเศียรใหญ่นั้นราคาถูกนะครับดังที่ผมได้กล่าวไปนะครับ แต่แบบที่ราคาหนึ่งล้านบาทนั้นเป็นแบบไหน ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ก็ชมตาม รูปภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับ ก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นเปรียบเทียบให้ดูก็แล้วกันนะครับแบบพระเศียรเล็กแล้วก็แบบพระเศียรใหญ่นะครับว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับเห็นไหมครับสังเกตเลยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับ ก็คิดว่าก็คงจะดูออกนะครับก็แตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปจบนะครับว่าแบบไหนราคาสิบห้าบาทแบบไหนราคาหนึ่งล้านบาทนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปไม่จบรีข้ามดูแป๊บเดียวก็คงจะงงต่อไปนะครับ